ที่จะจัดการอะไรได้ไหม
มีไหมคะ
ผมไม่ทราบ
อืม
ถ้าเขาไม่มีถ้าเขามีเขาควรจะใช้เลย
อ๋อค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปเกรงใจแต่ถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาควรจะเรียกร้องให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่ะ
ร่างกฎหมายให้เขามีซะ
อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีแต่สมมุติเขามีแล้วเขาไม่ใช้ก็ต้องถามต่อว่าทำไมเขาไม่อยากใช้อาจจะเป็นเพราะว่าเขามองว่าเขาอยู่แค่ปีเดียว
ค่ะ อ่า
ถ้าอยู่แค่ปีเดียวเป็นไปได้ไหมว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่างกฎหมายมาเลยว่าให้คตส.ที่กำลังตรวจสอบเรื่องพวกนี้ให้อยู่ได้มีเทอมสัก3 ปี 4 ปี
อ่า
ให้แน่นอน
ให้เรื่องเสร็จ
ให้เรื่องเสร็จเลยไม่ใช่ปีเดียวเพราะฉะนั้นและกระบวนการเรื่องที่ยังไม่เสร็จก็เพราะว่าหลายๆคนข้าราชการที่ช่วยในคุณ
ค่ะ
thaksin อยู่กำลังมองบอกว่าใส่เกียร์ว่างไว้นานหน่อย พอใส่เกียร์ว่างเอาไว้นานหน่อยปั๊บเนี่ยอีกหน่อยอายุคตส.ก็หมด
อ๋อค่ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผมว่าต้องดูตรงนี้ดีกว่า
ค่ะคุณนามเนี่ยพูดอย่างนี้นะคะคุณ sondhi คะบอกว่ามีคนถามว่าคตสเนี่ยสามารถใช้อำนาจในทางคดีได้หรือเปล่าคุณนามบอกว่าได้แต่ว่าไม่สามารถใช้อำนาจบริหารสั่งการกับหน่วยงานภาครัฐได้
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณนามชี้แจงชัดแล้วว่าคตส.ไม่มีอำนาจ
ค่ะ
เมื่อไม่มีอำนาจแล้วก็ต้องภาระต้องอยู่ที่คมช.และรัฐบาลชุดนี้คำถามก็โยนกลับไปคมช.รัฐบาลชุดนี้อีกว่าการผมขี้เกียจพูดเรื่องเก่าว่าการเข้ามายึดอำนาจนั้นมันมี4ข้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมข้อที่2คือการ ปราบคอร์รัปชัน
ทุจริตคอร์รัปชันใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคมช.ไม่ลงแท้ไม่จัดการไม่ดำเนินการอะไรไปสักอย่างเนี่ยผมคิดว่าก็จะมีปัญหา
ค่ะ
นั่นคือที่มาว่าในที่สุดแล้วคตส.ทนไม่ไหว
อ่า
ผมว่าคตส.ทนไม่ไหว
คงอึดอัดมานานแล้วล่ะค่ะ
นะฮะ อึดอัดมานานนะท่านคุณนามหรือว่า
อาจารย์แก้วสรร
อาจารย์แก้วสรรคุณหญิงจารุวรรณ
หญิงจารุวรรณใช่ค่ะ
ท่านอุดมเฟื่องฟุ้ง
ค่ะ
แล้วท่านอุดมเฟื่องฟุ้งนี่ท่านอุดมเป็นรองอดีตรองประธานศาลฎีกาท่านอุดมนี่เป็นคนซึ่งไม้บรรทัดเรียกพี่นะคุณแอน
อืม
คือตรงเป๊ะเลยไปบิดเบือนไม่ได้ท่านไม่ยอมเด็ดขาดอะไรถูกก็ท่านว่าถูกอะไรผิดก็ท่านว่าผิดเพราะฉะนั้นแล้วคนพวกนี้จะอึดอัดใจมานานแล้ว
อ่า
อึดอัดใจมานานแล้วซึ่งผมเห็นใจ
ค่ะ
มากๆแล้วก็ฝ่ายซึ่งถูกตรวจสอบเนี่ยก็กำลังใช้ ความไม่เป็นเอกภาพตรงนี้เนี่ยมาเล่นงานก็คือว่าพอขอให้แจ้งไม่แจ้งยืดเกมไปยืดเกมมา
อ่าค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยต้องโยนกลับไปให้คมช.และรัฐบาล
ค่ะ
คมช.กับรัฐบาลเนี่ยจะต้องจัดการให้เสร็จ
อ่า
ใช่ไหมฮะคุณแอน
ค่ะ ถ้าขู่อย่างนี้ได้ผลไหมคะบอกว่าใกล้ฤดูการโยกย้ายท่านประธานคมช.พูดเองแต่ว่าคุณนามบอกว่า อำนาจการโยกย้ายอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ก็ท่านก็นั่นก็อีกเหมือนกันนะฮะคุณแอนว่าระหว่างคมช.กับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นคงจะต้องเล่นเพลงเพลงเดียวกันสักที
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คุณแอนเดี๋ยวเราจะพูดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ยังจะไม่เบรกใช่ไหมฮะต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
ยังค่ะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอเคครับ
ค่ะไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของการให้สัมภาษณ์ CNN สำนักข่าว CNN กับของพลเอก sondhi บุญยรัตน์กลินประธานคมช.หลายคนดูแล้วหงุดหงิดอึดอัดใจเพราะบอกว่าตอนแรกเนี่ยอัดเทปเอาไว้นะคะแล้วก็จะออกคืนนั้นเลยคือวันที่26แต่ปรากฏว่า CNN เขาอ้างว่านะคะสัญญาณดาวเทียมขัดข้องก็เลยต้องมา on air เมื่อเช้านี้เองตอน 6 โมงเช้าแล้วแถมนะคะก็คือเวลาที่ on air ก็น้อยกว่าอดีตนายก thaksin ด้วยซ้ำไป
มันพิสูจน์อะไรอย่างไหมคุณแอนมันพิสูจน์ว่า
ค่ะ
คุณไปสั่งอะไรสื่อมวลชนเขาไม่ได้หรอกนั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครเนี่ยวางแผนให้กับพลเอก sondhi
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในนัยยะของผมเนี่ยพลเอก sondhi แทบจะไม่จำเป็นจะต้องมาออก นะฮะผมคิดว่าโฆษกรัฐบาลหรือว่านายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะฮะควรที่จะเป็นคนเอามาออก และประการหนึ่งการออกทั้งทีเนี่ยนะฮะ ผมไม่ค่อยอยากจะออกไปตอบโต้พันตำรวจโท thaksin ชินวัตรถ้าจะออกทั้งทีนี่ต้องมีประเด็นในการออกอย่างเช่นสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะสนามบินสุวรรณภูมิสำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นสุสาน
ค่ะ
ที่ฝังการคอร์รัปชันของระบอบ
ฝัง ค่ะ
thaksin นะฮะสามารถจะชี้แจงได้เป็นข้อๆท่านพลเอกสรยุทธ์เนี่ยท่านก็พูดภาษาอังกฤษดีมากที่พูดนี่หมายถึงว่าพลเอก
ค่ะ
sondhi พูดไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ผมกำลังชี้ให้เห็นว่า คือกระบวนการที่เขาบอกว่าตอนที่ถ่ายทอดสดนั้นดาวเทียมไม่ทำงานอันนั้น ผมยกประโยชน์ให้จำเลยดีกว่าคุณแอนเพราะว่าทำไมไหมเขาเคยสัมภาษณ์ผมครั้งหนึ่ง
ค่ะ
CNN ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกหลังจากที่ยึดอำนาจใหม่ๆระหว่างที่ผมรอออกนี่ปรากฏว่าสับคิวผิดที่เมืองแอตแลนตา
ค่ะ อ๋อ
เลยเวลาของผมไปแล้วก็เลยออกไม่ได้
อ๋อค่ะ
นะ คือสำนักข่าว CNN นี่มันออกไปทั่วโลก
ค่ะ
ออกไปทั่วโลก
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่ารายการที่คุณ thaksin ออกเป็นรายการเขาเรียกว่า Talk Asia
ค่ะ
Talk Asia ไม่ต้องออกสด
อ๋อ
เข้าใจยัง
เทปเอาไว้
อัดเทปเอาไว้
ค่ะแล้วออกทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ด้วย
ออกเสาร์อาทิตย์ได้ออกกี่วันก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วการซึ่งเขาหนึ่งไม่ออกสดไม่เป็นไรสองเขามาออก6
ค่ะ
โมงเช้าแล้วออกวันเดียวแล้วเวลาก็น้อยๆเนี่ยแสดงว่ามีอะไรผิดปกติ ต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน
รวมไปถึงคำถามด้วยไหมคะ
ผมอยากจะมองว่าไอ้คนถามมันโง่มากกว่าหรือว่าจงใจไม่ได้ถามคำถามที่ต้องการจะ
ซึ่งเป็นคนคนเดียวกับที่สัมภาษณ์คุณ thaksin
ถูกต้องแต่ผมกลับมองอย่างนี้ผมกลับมองว่าเขาจะถามอะไรที่เราไม่ตอบไม่เป็นไรที่เขาถามอะไรที่เราไม่อยากจะตอบแต่เราอยากเขาถามอะไรก็ตามที่เราอยากตอบ
ค่ะ ค่ะ
เราก็แทงตูมไปเลยก็ได้แล้วบอกผมอยากพูดเรื่องนี้
ค่ะ
บอกไปเลยเพราะว่าทำไมเขาอัดเทปอยู่เขาไม่ฟังเราไม่ได้ ถูกไหมล่ะคุณแอนเพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับเทคนิคและแท็กติกในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ โยงเข้าถึงเรื่องที่เราอยากจะพูด
โยงเข้าถึงเรื่องที่เราอยากจะพูด
หงิดเหลือเกินนะคะฟังจากคำถามคำตอบ งานตำรวจแห่งชาติสตช.ก็คือพลตำรวจโทจงรักจุฑานนท์ นะคะกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI คนใหม่คุณสุนัย ก็เลย เสนอจาก DSI ขึ้นมา4ข้อด้วยกันว่าผบ.ตร.จะว่าอย่างไรถ้าเสนอไป ลุงเมื่อตอนปลาย ข้อหนึ่งก็คือในการสอบสวนหาผู้กระทำผิดหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือ ดสช.ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ข้อ2ก็คือ เข้าไปร่วมรับฟังข้อคิดเห็นและ3คือหากมีการสรุปผลสืบสวนแก่ท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานคมช.ขอให้ทางกล่าวให้ DSI ด้วยสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ถ้าฟังแล้วคุณ
ถามเนี่ยสตช.ต้องหามา
ค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบนิดหนึ่ง ใน ท่านสุนัยนี่ท่านเป็นผู้พิพากษา ศาลอุทธรณ์
ค่ะ
ท่านจบมาจาก คนตรง เหมือนท่านจรัญ ภักดีธนากุล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนซึ่ง มาจากศาลเนี่ยเขามองกระบวนการตำรวจแล้วเนี่ยเขารับไม่ได้ นะฮะเขารับอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปั้นพยาน การจงใจปล่อย คะแนนคุณไปจับคนมาล่าคอคนมา19อัยการศึก และคุณไปเก็บเขาไว้7วัน นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอครบ7วันคุณหาข้อผิดเขาไม่ได้คุณต้องปล่อยเขาหมด79คนนี้ไม่มีสิทธิ์ฟ้องกลับนะ
ค่ะ
เพราะว่าตำรวจไปจับเขาในข้อหา
อ๋อค่ะ
คุณต้องมองก่อนหน้าตำรวจไปจับ ตำรวจไทยเนี่ย มากในการแอบปล่อยข่าว ชอบแบบนี้
ค่ะ
ถ้า คือเนื่องจากมีนักข่าวประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำกองปราบประจำโน่นประจำมีคนก็ไปกระซิบเฮ้ยน้อง ไอเนี่ยผิดแน่นอน
เหมือนจงใจปล่อยข่าว
เจอของ เหมือนจงใจปล่อยข่าวผมจะบอกให้